WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ดูเหมือนว่าราคาทองคำจะปิดลบครั้งแรกในรอบ 3 สัปดาห์เลยนะคะ โดยล่าสุดค่ะราคาทองคำขยับลงไปอีกประมาณ 13 เหรียญนะคะ ไปเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,934.8 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยประเมินกันนะคะว่าราคาทองคำสัปดาห์นี้น่าจะปรับตัวลงเป็นสัปดาห์แรกในรอบ 3 สัปดาห์ทีเดียวนะคะ จากหลากหลายปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัว bond yield สหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ และล่าสุดก็เกิดภาวะ inverted yield curve อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดย bond yield รุ่น 5 ปีค่ะ ผลตอบแทนเนี่ยไปแต่ 3% แล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่า bond yield รุ่น 30 ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 30 ปีอยู่แค่ 2.932% นั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจอโรม พาวเวลนะคะ ซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดออกมาพูดคุยในเวทีที่ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ได้จัดขึ้น โดยบอกนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point หรือว่า 0.5% จะถูกนำมาพิจารณาในเดือนพฤษภาคม หรือว่าในการประชุมในต้นเดือนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็ทำให้ตลาดนั้นถือว่าได้รับแรงกดดันตอกย้ำจากก่อนหน้านี้ที่ Fed Minutes หรือว่ารายงานการประชุมณเดือนมีนาคม ซึ่งเพิ่งจะเผยออกมาในเดือนเมษายนก็ชี้ชัดนะคะว่ามีคณะกรรมการนโยบายการเงินหลายคนค่ะ ที่ระบุนะคะว่าพร้อมจะขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point และไม่ใช่เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น หลายคนบอกว่าอาจจะขึ้นได้มากกว่า 1 ครั้งนะคะ หลังจากตัวเงินเฟ้อของสหรัฐณเดือนมีนาคมไปแต่ 8.5% สูงที่สุดในรอบ 40 ปีนั่นเองค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจจากสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็ราคาสินค้าและพลังงานที่สูงขึ้นบวกกับเรื่องของ supply disruption นั้น ก็ส่งผลกดดันนะคะ ให้หลายคนมองว่าขณะนี้เศรษฐกิจเข้าอยู่ในภาวะความเสี่ยง จึงเข้าไปซื้อเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะ ตลอดเดือนเมษายนนี้แข็งค่าขึ้นไปแล้ว 2.3% ทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าแม้ในช่วงไม่ถึง 1 เดือนเนี่ยก็แข็งค่ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2021 แล้วค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีช่วงเวลาอ่อนตัวลงไปบ้าง ซึ่งทั้งปัจจัยที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างแรงแล้วก็มากกว่า 1 ครั้งก็คือการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป บวกกับภาพของดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าก็ล้วนเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำนั่นเองค่ะอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มพอเห็นสัญญาณมากขึ้นก็คือการเริ่มเปิดประเทศของบรรดาเศรษฐกิจในเอเชียนะคะอย่างเกาหลีใต้เองนะคะก็ประกาศเปิดประเทศในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดฮ่องกงนะคะก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะว่าให้ non-resident หรือว่าคนที่ไม่ใช่คนฮ่องกงเนี่ยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปส่วนประเทศไทยหลังจากผ่อนคลายการเดินทางเข้าประเทศของ non-resident ไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่ายังมีมาตรการ Test and Go ล่าสุดนั้นรัฐบาลก็ออกมาประกาศชัดนะคะว่า 1 พฤษภาคมนี้ไม่ต้อง Test and Go แล้วนะคะแค่มีวัคซีนครบนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนต่างชาติก็คือต้องมีประกันนะคะตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ก็สามารถเข้าประเทศได้นะคะทันทีไม่ต้องไปกักตัวในการตรวจ RT-PCR แต่อย่างใดซึ่งนั่นก็ทำให้ภาพของการ reopening หรือว่าการกลับมาเปิดเศรษฐกิจใหม่อีกครั้งเป็นปัจจัยบวกต่อภาพเศรษฐกิจนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำก็ไม่ได้รับอานิสงส์จากปัจจัยกดดันในช่วงก่อนหน้านี้มากนักพูดง่ายๆคือปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนทองคำดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจน้อยลงเมื่อเทียบกับปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามการลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะดูเหมือนว่าการกระจายการลงทุนหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายน่าจะตอบโจทย์นะคะเพราะว่าเราเห็นความผันผวนความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเรื่องของเงินเฟ้อเองจริงๆเนี่ยก็เป็นบวกกับทิศทางของราคาทองคำที่มีคุณลักษณะเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อรวมถึงรัสเซียยูเครนสงครามก็ยังไม่ได้ยุตินะคะรัสเซียก็เคลมด้วยว่าสามารถเข้ายึดเมืองมาริอูโปไปได้เรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าเป็นภูมิศาสตร์สำคัญนะคะที่จะครอบคลุมพื้นที่บริเวณดอนบัสด้วยก็ต้องติดตามกันละค่ะว่าประเด็นเหล่านี้จะยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนขณะที่คำแนะนำการลงทุนในทองคำนะคะ YLG Bullion International ค่ะได้บอกไว้นะคะว่าจริงๆแล้วทองคำควรอยู่ในพอร์ตประมาณสัก 5-10% นะคะแล้วตอนนี้สถานการณ์ของราคาทองคำก็คือแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างอ่อนตัวระยะสั้นราคาอาจจะดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,959 ถึง 1,966 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาทองคำปรับตัวลงมาแล้วก็ไปยืนได้เหนือ 1,932 ถึง 1,915 ดอลลาร์สหรัฐก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับนะคะดังนั้นถ้าใครอยากจะเข้าลงทุนก็รอดูจังหวะ 1932 1915 ถ้ายืนได้อาจจะเป็นจังหวะเข้าลงทุนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะตัดขาดทุนนะคะก็สามารถขายได้ถ้าผ่านแนวต้าน 1,966 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นเองค่ะเรื่องเหล่านี้ก็นำมาฝากกันนะคะเป็นประจำใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าเชื่อเหลือเกินนะคะว่าตอนนี้การลงทุนมีหลายปัจจัยที่เราต้องจับตาแล้วก็ผันผวนรายวันรายวินาทีเลยก็มีสติกับโลกการลงทุนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนทุกๆสินทรัพย์ทุกๆประเภทด้วยเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะกับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานสวัสดีค่ะ